นอกจากส่งเข้านอนแล้วเป็นพ่อสื่อด้วยนะคะได้ค่ะ
ใช่ส่งคนรักมาให้ด้วย
เงี้ยเนาะ
เอ้ย
คือยังไงคะ
จริงๆกับน้องมอสที่เราเจอครั้งแรกก็เจอพร้อมกันพวกไอ้บงไอ้บาสไอ้ละก็เจอ
เจอ ไปเจอที่ไหนคะ
ที่สารคาม
ค่ะณ
เจอ
ไปคอนเสิร์ตไปคอนเสิร์ต
นั้นเป็นไปคอนเสิร์ต
ไปคอนเสิร์ตไปเล่นคอนเสิร์ตไปดูมวยไปอะไรเราก็เจอก็ขอเบอร์คุยกัน
ค่ะ
ก็คุยกันได้สัก 7-8 เดือนได้นะ
ครับ
ค่ะ
เราก็หายกันไปเลยหายไปจนต้นปี 60 ตอนนั้นเราก็เพิ่งเลิกกับตรงนู้นไป
ค่ะ
เพิ่งหย่าไปไอ้นี่เขาก็โทรมาบอกพี่ว่าจำน้องมอสได้ไหมเราก็บอกจำได้
เฮ้ย
มันบอกผมไปเจอน้องมอสมาที่ไหนที่ไหนมันก็จัดการให้หมดบงเบอร์
ไปเจอที่ไหนอะคะ
ไม่ผมเนี่ยผมไม่เคยเล่น Facebook แล้วอยู่ว่าโทรศัพท์มันเด้งขึ้นมาว่า Facebook ของคุณเข้ารหัสนี้เราก็งง ก็เลยลองเข้าไปดูเฮ้ยไอ้มอสนี่ว่าอะไรเงี้ย
คนนี้คุ้นๆเจอกันแล้ว
ซึ่งเคยเจอกันแล้ว เมื่อกี่เดือนที่แล้วนะคะเป็น
ก็
โอ้ย3 ปีกว่า
ปี 3 ปี
ใช่
3ปีกว่า
เฮ้ย
ค่ะ
ฮะ
เฮ้ยมอสเนี่ยอะไรเงี้ยเลยบอกเฮ้ยนักมวยวะเวลาจะทักเขาเนี่ยทำไงวะให้นักมวยมาสอนอะไร
ค่ะ ค่ะ
มอสจำพี่มาศได้ไหม
นี
นี่่พี่บาสอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
เฮ้ยมอสขอเบอร์หน่อยอะไรเงี้ย
แล้วน้องก็ให้มาได้เบอร์มาแล้วแล้วทำไงโทรไป
พี่มาศจำมอสได้ไหม เออ ผมเจอแล้วผมได้เบอร์แล้วเฮ้ยอยู่ไหนวะเอาพี่เอาเบอร์มาเลยโทรคุยเอง
ค่ะ แล้วพอโทรคุยแล้วก็คือนัดเจอกัน
พอเจอแล้วผมก็โทรกลับไปเป็นไงพี่มาศ กูกำลังไปพัทยาอ้าวไปนะไอ้มอสเดี๋ยวพัทยาไปเลย
โอ้ยเอ็นดูความรักมันเรียกร้อ
เอ้ ย
ง
บุกเราก็สายบุกเหมือนกันนะคะพี่มาศ
เออ
ไม่ก็คือช่วงนั้นพอดีเราจะไปพัทยาอยู่แล้ว
นั่นแน่
มันแน่
ไม่มันมีงานประกวดพระ
จะไปสระบุรีแหละแต่ไปยูเทิร์นที่พัทยา
มันมี เราจะไปอยู่แล้วเราก็ขับรถไม่ไหวก็เลยให้นักมวยมึงขับรถไปให้พี่หน่อยวะ
ค่ะ ค่ะ
พัทยา
ไปพัทยาเราก็แวะไปตรงงานประกวดพระเสร็จแล้วเราก็เลยไปนู่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็คุยเสร็จแล้วเราก็ กลับกรุงเทพ
แล้วมาได้คบกันจริงจังตอนไหนอะคะ
ก็หลังจากนั้นนะที่ไอ้บาสก็นั่นทีนี้เราก็เริ่มคุยกัน
เปิดแล้วคุณแม่น้องมอสมาบุกค่าย
คุย มาบุกถึงค่ายเลยนะ
เออมาดู
ยังไงอะคะ
คือก่อนหน้านั้นน่ะแม่น้องมอสไลน์มาคุยว่าเธออย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันเธอน่ะแก่กว่าพ่อเขาอีกนะแก่กว่าพ่อน้องมอสอีกนะ
โถ <laughs>
เราก็บอกเราไม่รู้ลองถามน้องมอสเราเองแต่ตอนนั้นน้องมอสเขาเริ่มคบกับเราแล้ว
เออ เออค่ะ ค่ะ
ได้
แล้วน้องมอสก็อยู่ค่ายแม่เขาก็มาถึงค่ายเลยดิ่งๆมาเลยอะ
ค่ะ ดิ่งดิ่งมาเลย
เดินแบบเอาเรื่องมา
อ่า
ไอ้น้องมอสมันก็มาสะกิด
แม่มา
พี่แม่หนูมาเอาเราก็มอง
เออ
เขาขยับเดินเข้ามาเราบอกทีรักหนูไปคุยเคลียร์กับแม่หนูให้จบเลยนะ
เอออุ้ยที่รักที่รักหนูไปคุยกับแม่หนูให้จบเลยนะ
ก็คือ ตอนนั้นเราก็เรียกเขาอย่างนี้บอกทีรักหนูไปเคลียร์กับแม่หนูนะเพราะลักษณะเข้ามาคือจะเอาเรื่องเราอะหาไปหลอกลูกสาวเขาอะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ห่างกันไปพักหนึ่งนะห่างไอ้มอสโทรมา ไม่คุยพี่มาศไปพักหนึ่ง
ก็ช่วงนั้นอะ
เพราะว่าเรื่องแม่เนี่ยใช่ไหม
เรื่องแม่เขาก็ไป
อ่า
คุยกับไอ้บาสคุยก็อะไร
เคลียร์กันยังไงพี่บาส
ผมก็เลย อ้าวเป็นไรแม่ ว่าอ้าวพี่มาศอะไรไม่คุยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วตอนที่อยู่เอ๊ะหนูอยู่กับแม่ค่ะขอสายแม่หน่อย
อืม
โอ้ยคุยกับแม่เลย
อุ้ย เนี่ยคือเราอะเดี๋ยวก่อนนะพี่บาสเนี่ยคือตัวบุกด้วยนะ
ไม่ไอ้บาสมันคุยกับแม่เขา
ไม่ใช่
โปร
จริง
จริงๆ
โมเตอร์
อืม
แล้วเราคุยยังไงคะ
บาส โปรโมเตอร์บาสเคลียร์กับแม่ยังไงฮะ
คุณแม่สวัสดีครับแม่อ้าวสมรักไงลูกอะไร
อืม อืมอืม
อ่า
แม่ ไอเด็กเขารักกันเนาะมันเป็นพรหมลิขิตเนาะแม่เนาะอะไรเงี้ย
เออ
ว่าจะเอาไปเรียนเมืองนอกเมืองนอกอะไรเงี้ย
จะไปฝรั่งเศส
ไป
เออ
อยู่โอ้ยไปอยู่เมืองนอกลูกใจอยู่นี่เอาไปนู่นมันก็เหมือนทรมานลูกนะแม่เนาะ
อ๋อฝั่งบ้านเขาจะเอาผู้หญิงไปฝรั่งเศสเลยจะ
อ่า
แม่เขาจะเอาไปเรียนต่อที่นู่นเนี่ย
เอาน้องมอสไปฝรั่งเศส
เขารักกันแม่เป็นพรหมลิขิตปล่อยเขาเถอะพี่มาศก็โสดเต็มที่อยู่แล้ว
อืม อืม
เดี๋ยวพี่มาศก็ดูแลให้แล้วคุยไปมาก็อ่อนลงมากแล้วก็
ค่ะ ใจอ่อนใจอ่อน
แม่เนาะฝากพิจารณานะแม่เนาะถ้าลูกรักใครแล้วก็สนับสนุนเขาเฮ้อะ
ค่ะ ค่ะ
ผมยังไม่เคยเจอแม่เขานะ
หลายยังไม่เคยเจอแม่เขาด้วย
นี่ไม่เคยเจอ
แล้ว
นี่ไอ้บาสเพิ่งเจอแม่น้องมอสเมื่อไม่กี่วันเองเนี่ย
เพิ่งเจอนี่
เพิ่งเจอเมื่อเร็วๆนี้เห
เหรอ
เพิ่ง
รอ
ก็เนี่ยแม่น้องมอสเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
เจอนี่
ค่ะ